อันนี้เป็นข้าวประมาณสักหกสิบเซนนะครับห้าสิบหกสิบเซนนะครับ เราอยู่กันที่ อำเภอหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับรถเกี่ยวคอรวงนะครับคูโบต้านะครับสกายโรด อาร์ วัน สามศูนย์หนึ่ง ญี่ปุ่นแท้นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรถเกี่ยวคอรวงนำเข้าที่เยอะที่สุดในประเทศไทยในชั่วโมงนี้นะครับ กับช่างเบิร์ดนะครับร้านนักบินอวกาศนะครับ เรามาส่งมาสอนรุ่นลูกค้าถึงที่นานะครับ อำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม เมื่อกี้กดดินไปทีครับหมดเลย คุณลุง แต่ก็ถือว่าคล่องนะครับเร็วนะครับแกใส่อย่างเดียวเลย เรามาดูการทำงานของรถกันนะครับ อันนี้เราติดเมนูภาษาเรียบร้อยนะครับแปลภาษาในการใช้งานนะครับ ระบบถ่ายของเหลวก็แจ้งคุณลุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนาดินทรายนะครับ ถึงมีน้ำก็ลุยได้มิดแท็กนะครับเพราะเป็นนาดินทรายดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ อันนี้นะครับคุณพ่อพี่เบิร์ตใส่น้ำมันโซ่หล่อเลี้ยงมา ช่ำเลยนะครับชุ่มฉ่ำในการทำงานนะครับ ฟางหล่นสวยๆนะครับ เจ๋งครับเจ๋งครับนึกว่าจะใส่แล้วครับอ่าให้ตั้งลำก่อนนะครับ อันนี้หญ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับหญ้าต้นเล็กๆมันจะไม่ขึ้นไปบนตู้แล้วนะครับหญ้าจะอยู่ใต้งานนะครับ รถจะเก็บเกี่ยวแต่ข้าวขึ้นไปนะครับ ใส่เลยครับใส่เลยครับใส่เลยครับ เป็นรถอุ้มนะครับพร้อมท่อปล่อยนะครับ โอเคนะครับ